สำนักงานกกพครับจับมือ สี่ หน่วยงานปกป้องสิทธิ์ผู้ป่วยติดเตียงต้องไม่ถูกตัดไฟครับโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับก็เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุข การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และสำนักงานกกพครับโดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อคุ้มครองผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าในการเดินเครื่องทางการแพทย์ให้ได้รับการยกเว้นการงดจ่ายไฟฟ้าในทุกกรณีเลยครับโดยนายพีรพันธ์ครับก็ย้ำว่าการให้บริการด้านพลังงานก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชาชนต้องได้รับอย่างเท่าเทียมและรัฐบาลเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานพร้อมกับพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐานเพื่อให้ประชาชนทุกคนครับเข้าถึงบริการด้านไฟฟ้าได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพพร้อมกับยืนยันด้วยนะครับว่าผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าเพื่อการรักษาพยาบาลต้องไม่ถูกตัดไฟในทุกกรณีเลยครับโดยมุ่งลดอัตราการเสียชีวิตในกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ให้เป็นศูนย์ครับ